สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ความฝันของจัสมิน จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลยเฮ้ยเช้าแล้วล่ะเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่แหละ ไม่อยากเรียนหนังสือด้วยขี้เกียจ ปิดเทอมช่วงนี้แม่ก็บังคับให้เรียนอยู่นั่นแหละ ปิดเทอมนะเนี่ย ไม่ได้พักผ่อนไม่ได้เล่นเกมอะไรเลย อยากมีแม่เหมือนคนอื่นเขาบ้างจัง จัสมินเอ้ยลูกเอ้ย ลงมากินข้าวได้แล้ว ค่ะค่ะกำลังลงไปเดี๋ยวนี้ค่ะเฮ้ยมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วค่ะ เป็นไงล่ะวันเนี้ยเรียนได้ไหมลูก ทำไมไม่ตอบพ่อกับแม่บ้างล่ะลูกฮะ ก็ดีอยู่ค่ะ นี่จัสมิน เห็นไหม แม่บอกแล้ว เรียนไปเรื่อยๆลูกก็จะชินเอง โตไปพ่อกับแม่จะให้หนูเป็นหมอนะ เป็นหมอเหรอคะ แต่ว่าหนูไม่อยากเป็นหมอนี่ หนูอยากเป็นเน็ตไอดอล ไม่ได้ พ่อกับแม่บอกว่าให้เป็นหมอก็ต้องเป็นหมอ มัวแต่มือลอยกินเข้าไปสิกินไปเลยกินดิ ก็ได้ค่ะ แต่ว่าหนูอิ่มแล้วนี่นา ไม่ต้องบ่นว่าอิ่ม กินเข้าไปเยอะๆหัวสมองจะได้แล่น กินเสร็จแล้วอ่ะ ก็ขึ้นไปทำงานต่อนะ คุณครูน่าจะสั่งงานไว้แล้วแหละ ค่ะ หนูไปแล้วนะคะ หนูอิ่มแล้ว นี่มันอะไรกันนะ <laughs> ทำไมอ่ะ อยากได้แม่เหมือนคนอื่นนะ ไม่อยากเรียนไม่อยากเรียน ไปบอกแม่ว่าไม่อยากเรียน แม่ก็คงจะให้หยุดเรียนนั่นแหละเฮ้ยลองไปถามแม่ก่อนดีกว่าลองไปถามแม่ก่อนดีกว่า แม่จ๋า แม่คะ แม่คะ ว่ายังไงล่ะจัสมินฮะ มีอะไรเหรอลูก ทำไมไม่เรียนหนังสือ หนูไม่อยากเรียนค่ะ หนูไม่อยากเป็นหมอ หนูอยากเป็นเน็ตไอดอล แม่บอกกี่ครั้งแล้ว เป็นหมอ จะช่วยรักษาแม่กับพ่อไง เวลาพ่อกับแม่เป็นไร ลูกก็สามารถดูแลพ่อกับแม่ได้นี่ ฮะ ทำไมถึงไม่อยากเป็นหมอล่ะลูกฮะ ความฝันของหนู มันคือความฝันของหนู หนูอยากเป็นเน็ตไอดอล หนูอยากสวย หนูอยากแต่งตัว เฮ้ย นี่แกกล้าเถียงฉันใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น แกก็เก็บกระเป๋า ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย แม่ แม่ขอให้หนูอยู่ต่อเถอะนะ หนูขออยู่ต่อเถอะนะคะแม่นะ เฮ้ย อ้อนวอนจะสิ หนูอ้อนวอนแม่อยู่แล้วนี่ไง นะคะหนูขออยู่ต่อนะคะ จัสมิน นี่ จัสมิน พ่อช่วยหนูด้วย พ่อกับแม่เคยสอนแกว่ายังไง โตขึ้นให้เป็นหมอ แต่ทำไมแกถึงกับ เฮ้ย แสดงว่าฉันเลี้ยงแกไม่เชื่องเลยใช่ไหม พ่อ พ่อ แสดงว่าฉันเลี้ยงแกไม่เชื่องเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ ใช่ไหม หนูคิดว่าพ่อกับแม่จะเหมือนพ่อกับแม่ของคนอื่นน่ะ ทำตัวให้เหมือนเด็กลูกข้างบ้านหน่อยเซ เขาอะจบตั้งปริญญาโท เป็นเด็ก เป็นหมอ เขารักษาแม่ ตอนเนี้ย เขาได้สร้างบ้าน10 หลังแล้วนะลูก หนูขอโทษ ไสหัวออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องเอาของไปเลยนะ เอ๊ะนั่นลูกใครอ่ะ ทำไมมันนั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียว ต้องเดินไปถามซะแล้ว หนูจ้ะหนู หลับนี่นาร้องไห้ด้วย หนูจ๊ะหนู มีอะไรเหรอคะพี่คนสวย เป็นอะไรจ๊ะเนี่ย หนูอยากโตพ่อกับแม่บังคับหนูให้หนูเป็นหมอ ต่อไปก็สามารถรักษาเขาได้ ดูแลเขาได้ แต่หนูอยากเป็นเน็ตไอดอล แม่กับพ่อกับแม่หนู ก็เลยไล่หนูออกมาจากบ้าน ตอนนี้หนูหิวมากๆ พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อ นางสาว สมหญิง รวงนอก พี่เป็นดาราเหรอคะเนี่ย วิพี่เป็นเน็ตไอดอลนี่นาเฮ้ยหนูติดตามพี่อยู่ พี่น่ารักมาก พี่สวยด้วย ตัวจริงสวยมากเลย ใช่เหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ ถ้างั้นโตไปหนูก็คงสวยมากแน่ๆเลย มา ถ้าอย่างนั้นน่ะ พี่อ่ะ จะเลี้ยงหนูจนกว่าหนูจะโต และเป็นเหมือนพี่นะ จริงเหรอคะ หุยขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ไม่เป็นไรจ้า แล้วหนูอายุเท่าไหร่ล่ะ หนูเหรอ หนูจะ10แล้วค่ะพี่ โหตัวกระจิตนิดเดียวเอง ค่ะ ปาปาปา7 ปีต่อมา วิว หนูต้องขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ทำให้หนูสวยถึงทุกวันนี้ได้ ไม่เป็นไรจ้า อะ ลืมไปเดินแบบแล้วก็ร้องเพลงด้วยนะจ๊ะ วันนี้พี่พามันร้องเพลงที่ อะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะ ค่ะพี่นี่นะเพื่อนๆของหนู มีคนแต่งชุดเหมือนพี่เลยค่ะ นั่นก็เพื่อนพี่จ้ะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราก็คงต้องเดินไปเข้าด้านหลังแล้วล่ะค่ะ ไปกันทุกคน นี่มาถึงแล้วใครจะออกก่อนล่ะ พี่เขาบอกว่าให้แกออกก่อน ไปร้องเพลงก่อน เอางั้นเหรอ โอเค โอเค ได้เลย นางสาว วัชรพงศ์กระจ่างกรูเฮ้ยไปเลยจ้า เฮ้ย ไม่คิดว่าเสียงแกจะเพอขนาดนี้เนี่ย โอ้ย ดีนะที่รับมาถูกคนสวยก็สวยเด็กคนนี้ ฉันไม่คิดว่าเสียงเด็กคนนี้อ่ะจะเพอได้ขนาดนี้ เดี๋ยวนั่นคุณ นั่นลูกเรานี่นา ใช่ จัดมิน จัดมินลูก จัดมินเฮ้ยพวกเราหาจัดมินเจอแล้ว จัดมินเป็นดาราค่ะคุณเฮ้ยไปหาลูกกัน โอเค ที่นี่ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่แหละ นั่นไงจริงด้วย เออ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูลูกสักหน่อย จบเพลงเราค่อยคุยกัน ดีใจมากเลยอะลูกเราดังแล้ว จัสมิน จัสมิน เสียงเพราะมากเลยครับ เสียงเพราะมากเลยครับ นี่ครับให้ทิป อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มารับชมจัสมินร้องเพลงในวันนี้นะคะ จัสมินก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ แล้ววันนี้จัสมินก็มีแข่งร้องเพลงด้วยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้จัสมินด้วยนะคะ ได้เลยครับจัสมิน น้องจัสมินสวยมากเลยค่ะ ร้องเพลงเสร็จแล้ว จัสมินลูก จัสมิน จัสมิน มีอะไรเหรอคะคุณตาคุณยาย จัสมินจำพ่อได้ไหมลูกฮะ นี่พ่อเอง นี่แม่เอง จำแม่ได้ไหมลูกฮะ คุณตาคุณยายคะ อย่ามาตอกย้ำความรู้สึกหนูเลยค่ะ หนูไม่มีพ่อกับแม่มาตั้งแต่เล็ก พี่คนที่ถือกล้องช่วยหนูไว้ โดนพ่อกับแม่ทิ้งตั้งแต่เด็กค่ะ ฮะ จัสมินลูก จัสมินจำพ่อกับแม่ไม่ได้เหรอ ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณตาคุณยาย หนูไม่มีพ่อมาตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วก็ไม่มีแม่ด้วย พ่อกับแม่ทิ้งหนูไปตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณป้า เอ๊ะ คุณยายกับคุณตาจำผิดคนแล้วล่ะค่ะ ถ้างั้นจัสมินขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจัสมินลูก เดี๋ยว ยูฮู จัสมินสู้ๆครับ สวยมากเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน จุ๊บจุ๊บ มั่ว